ทุกคนข้าวมันไก่ไปรษณีย์ไม่ไกลจากสถานีรถไฟตรงนี้จะเดินเจริญประเทศค่ะถ้าเกิดเราเดินไปตรงนี้ไปท่าแพ ไปเอ่อไนท์บาซ่าแล้วก็จะผ่านตลาดสันผักข่อยก่อนแล้วก็สะพานนวรัตน์นี่คือปั๊มเชลค่ะซึ่งเป็นปั๊มที่อยู่ใกล้กับรถไฟเชียงใหม่ที่สุดเลยร้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน และเมนูเขาน่าสนใจมากทุกคนจะดูถนนดีที่ยามเช้านะฮะเจ็ดโมงเช้าค่ะทุกคนเนื้อกระทะก็มีที่นี่ฮะ ที่เสียงชื่อเสียงโด่งดังกับเนื้อกระทะมากแล้วข้าวมันไก่อร่อยข้าวหมกด้วยทุกคนนี่ฮะปั๊มจะอยู่ตรงนี้เลย นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้า เรามาแบบว่าเปิดร้านเลยฮะฮะทุกคนเช้าตรู่เลยเจ็ดโมงเช้าที่นี่จะมีน้ำสมุนไพรด้วยนะ ตะคงตะไคร้น้ำอัญชันมะนาวมะตูมกระเจี๊ยบมีหมดเลยนะแล้วก็มีลำไยลอยแก้วก็มาฮะทุกคน ลำไยเนี่ยจะลำพูนจะเยอะนะฮะเป็นแหล่งลำพูนติดกับเชียงใหม่ทุกคนนี่ฮะบรรยากาศร้านแบบแนวปิ้งย่างด้วยนะ ใครจะมาช่วงไหนก็ หาไม่ยากฮะตรงเลยสะพานนวรัตน์มาก่อนจะถึงรถไฟแต่ถ้าถ้าลงรถไฟก็จะถึงก่อนสะพานนวรัตน์ก่อนก่อนเอ่อตลาดสันป่าข่อยทุกคนจะร้านอลังการน่าทานมากเลยนะทุกคนนี่ฮะของฝากกันฮะทุกคนจ้า นะฮะ รถจะผ่านสะดวกสบายนี่ฮะเนื้อกระทะ เนื้อกระทะจะเป็นแบบอย่างนี้เลยฮะทุกคนเปิดตอนเย็นนะฮะ ก็เนื้อกระทะ เปิดตอนเย็นฮะทุกคน อันนี้เทคนิคเพื่อสุขภาพนี่ถือว่าดีมากเลยนะฮะเพราะว่าบางคนจะชอบแบบว่าไม่อยากไหม้ไงฮะเดี๋ยวจะเป็นมะลงมะเร็งอะไรของเขากลัวกันเขาก็เลยจะต้องแบบเอาน้ำราดก่อนบางคนก็ลวกน้ำมาฮะเป็นแบบแนวหมูกระทะจิ้มจุ่มก็มีฮะแต่ที่นี่จะเป็นเนื้อกระทะนะทุกคนจ๋าหายากนะฮะเนื้อกระทะดีๆแบบนี้ฮะ นี่ฮะ นี่คือเชียงใหม่นะฮะยามเช้าดอยสุเทพเป็นสีสง่า นะฮะวัฒนธรรมล้ำเลิศดอกไม้งามภูพิงราชนิเวศก็อยู่ที่นี่ฮะทุกคนรู้ฮะภูพงภูพิงดอยสุเทพทุกคนรู้จักหมดนะฮะเดี๋ยวนี้เขาจะมีสวนราชพฤกษ์แต่แนะนำมาที่เชียงใหม่นอกจากจะมากินหมูกระทะเออโทษจ้ะเนื้อกระทะที่นี่นะฮะเนื้อกระทะมุสลิมแล้วเนี่ยมากินข้าวมันไก่อร่อยข้าวหมกไก่ที่นี่เราก็มีแรงที่จะเอ่อเดินต่อไปบางคนก็จะไปไหนรู้ไหม ไป สวนสัตว์เชียงใหม่ เคยไปสวนสัตว์เชียงใหม่ครั้งหนึ่งประทับใจมากตอนนั้นยังไม่ไม่ลง YouTube เลยทุกคนเดี๋ยวจะต้องไปอีกสักครั้งแล้วก็ถ่ายลง YouTube ให้ทุกคนเห็นว่าสวนสัตว์ที่แบบเลิศอ่ะเข้าใจคำว่าเลิศไหม ไม่เหมือนสวนสัตว์ทั่วไปนะ อ่าเป็นอะไรที่แบบมีนกเพนกวินมีโซนกวางโซนอะไรอย่างเงี้ยฮิปโปซึ่งแบบ หรือว่า underworld water อะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นทะเลจำลองไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะโลกใต้น้ำเหรอเออประมาณนั้นนะฮะทุกคน ก็มาปักหลักกันเนี่ยรถไฟเชียงใหม่อยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะสี่แยก ก็เลี้ยวขวาไป ก็จะถึงเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราเดินออกมาเราก็จะเจอเนี่ยฮะ นี่ฮะ เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ อุ้ยเร็วมากเลยทุกคน นี่ฮะ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ทอด นะฮะ น่าทานมากเลย นี่ฮะทุกคน มา นี่มีติดประชาสัมพันธ์ อ๋อ นี่เป็นโซนสันป่าข่อย แต่มีตลาดนัดเผื่อใครสนใจ ทุกคนเปิด ทุกวันเสาร์ ห้าโมงถึงสี่ทุ่ม ที่นี่เนื้อกระทะ ที่นี่ก็เปิดเย็นเนาะพี่เนาะ แต่ว่าข้าวมันไก่จะเปิดเช้า ทุกคน นี่ อันนี้เป็นแนวข้าวหมกไก่ฮะทุกคน ข้าวหมกไก่ ข้าวมันไก่อยู่ข้างหลังนะฮะ นี่ฮะ มีทั้งเครื่องนงเครื่องในไก่ทอด ข้าวมันไก่รวม ไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มานั่งกินไปก็ชมวิวตรงนี้ไปค่ะทุกคน นะฮะ ชอบจังเลยร้านเนี้ยหอม นี่หอมเครื่องเทศหอมความเป็นข้าวหมกเลยนะเข้ามานะฮะ ข้าวหมกนี่ต้องกินของอิสลามมุสลิมแท้ๆค่ะทุกคนจ๋าสะอาดสะอ้าน นี่คือเราเลือกน้ำมะขามค่ะทุกคนนะฮะ หาทานยากนะฮะ โอ้โหทุกคนดูสิมาแล้วฮะ นี่เป็นแนวแบบคล้ายๆปอเปี๊ยะ อืมน่าทานมากเลยดูสิน้ำจิ้มทุกคน จะเป็น สามแบบเลยไก่ต้มไก่ทอดแล้วก็ไก่อบนะฮะใช่ไหมไก่อบใช่ไหม นี่จะเป็นสามแบบเลยข้าวมันไก่สาม สามแบบไก่ย่าง ไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้ม อันนี้ไก่ต้มไก่ย่างอันนี้ไก่ทอดค่ะทุกคน เรากินยังไงก่อนดี อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ทอด ที่ จะต้องทานกับไก่ต้มทุกคน อืมอร่อยมากทุกคน อืมอร่อย นี่หันหน้ามองคน คนขายเลยอ่ะ คนขายอยู่ตรงนู้นนะแต่มองไม่เห็น อืมอร่อยอ่ะ อืม น้ำจิ้มเขาแบบ โดนปากปั๊บอร่อยปุ๊บเลยไม่น่าเชื่อเลยเนาะ อืมอร่อยจริงค่ะ อืมอร่อยมาก อืมน้ำจิ้มอร่อยละ อ๋อ อร่อยมาก อืมอร่อย อันนี้แค่กิน ข้าวหมกก็อร่อยแล้วอะ ไม่ใช่ข้าวหมกสิข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ต้มธรรมดาก็อร่อยแล้วอะทุกคน เนี่ย อืม น้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย อยากให้ทุกคนมากิน ชาวโลกต้องมานะฮะ อยู่ตรงไม่ไกลจากรถไฟถนนเจริญประเทศติดกับปั๊มเชล ก่อนถึงตลาดสันป่าข่อยนะฮะ อืม ไก่ก็นุ่มข้าวก็แบบ ข้าวแบบร่วนกำลังดีอ่ะทุกคนไม่แฉะแล้วก็ไม่แห้ง อุ๊ยตายแล้วอร่อยมาก อืมอร่อย ไก่นุ่มจริงอ่ะทุกคน อืมอร่อยมาก อร่อยเวอร์ อืม อื้อฮือไก่นุ่ม อืมอันนี้ต้องกินกับไอ้นี้ค่ะ นะฮะ อืมอร่อยมากทุกคน ไม่อยากหยุดเลยอ่ะ บันเทิงมาก อืม อืม